สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชลดาเลาหะพันศักดา ชื่อเล่นชื่อโบ ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานบริหารพอร์ตโฟลิโอ
ผมชื่อชนินทร์ วิถีสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อกล้าครับ ตำแหน่ง Analyst สังกัดสายปฏิบัติการสนับสนุนครับ
ผมชื่อก่อเกียรติวิลาศรีครับ ชื่อเล่นชื่อโก้ อยู่ในตำแหน่ง Network Engineer ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผม work จากออฟฟิศเนี่ย เราจะได้มีบรรยากาศแบบพบปะพูดคุยเพื่อนร่วมงานนะฮะ แล้วก็ได้มีการทานอาหารร่วมกัน แต่ว่าพอมา work from home เนี่ยบรรยากาศเหล่านั้นหายไปหมดเลยครับ
การทำงานแบบ work from home อะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคิดว่าทำให้ผมโฟกัสกับงานมากยิ่งขึ้น ขณะที่ผมทำงานอยู่ครับ ไม่มีใครมารบกวน แล้วก็ผมสามารถที่จะเลือกมุมในบ้านที่ผมชอบได้นะครับ
โบก็จะมีการวางแผนก่อนค่ะว่างานที่เราต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง อาจจะมีการทำ checklist นะคะ แล้วก็จัด priority ของงานค่ะ
กลุ่มงานของผมเนี่ยเรามีการจัดการโดยจัด regular morning call ทุกเช้านะครับ เพื่อตรวจสอบความพร้อมของสมาชิกในกลุ่มนะครับ ว่าพร้อมทำงานหรือไม่ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาหรือประเด็นอะไรที่จะปรึกษากันนะครับ ก็มาคุยกันใน meeting นี้
ผมมองว่าปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากเรื่องของการสื่อสารมากกว่าครับ ซึ่งปัญหานี้เราก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยการพูดคุยกันครับ ว่าใครมีปัญหาอะไรต้องการอะไร แล้วก็เรามาร่วมกันแก้ปัญหาครับ การสื่อสารนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ
สำหรับโบนะคะ โบจะชอบออกกำลังกายค่ะ ก็มีวิ่งนะคะ ตีแบดหรือว่า weight training สำหรับกิจกรรมอื่นๆ ก็จะมีทำอาหารบ้าง ดูซีรีส์บ้าง แล้วปลูกต้นไม้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลัง working hour แล้วเนี่ยผมก็จะหาหนังสือใหม่ๆอ่านอยู่เสมอนะครับ ก็ผมชอบที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ อ่านเรื่องของความคิดเห็นของนักเขียนต่างๆนะครับ รวมถึงก็จะหาพอดแคสต์ฟังนะครับ เพื่อจะได้รับรู้ข่าวสาร รู้เรื่องราวใหม่ๆ ผ่านการฟัง โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปอ่านหนังสือหรือว่าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
หลังจากผมเลิกงานเนี่ยผมก็จะแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆครับ อย่างเช่นไปออกกำลังกาย หรือว่าการไปสังสรรค์กับเพื่อนผ่านเกมออนไลน์ เปลี่ยนบรรยากาศในการไปตีกลองในห้องนอนบ้างครับ
เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของผมก็คือการเป็นผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพครับ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาธนาคารให้เติบโตครับ โดยเฉพาะในด้านของการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้กับธนาคารครับ
เป้าหมายสูงสุดอย่างแรกของผมเลยเนี่ยก็คือการมีอิสรภาพทางด้านการเงินครับ จะเกษียณอายุไปโดยไม่มีความกังวลอะไรเลยครับ ผมคิดว่าการได้ทำงานอย่างมีความสุขแบบนี้ไปตลอดก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แน่นอนว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความสุขส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือความมั่นคงทางการเงิน แต่โบก็รู้สึกว่าการออกไปใช้ชีวิตก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะสำหรับแรงผลักดันที่ทำให้โบทำงานได้ดีนะคะ อย่างแรกเลยคือโอกาสที่เราได้รับมา เมื่อเราได้รับโอกาสมาเราก็คงอยากทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่
จากการที่ผมทำงานกับธนาคารกรุงเทพ ผมได้รับความรู้และประสบการณ์ในการทำงานที่หลากหลายครับ เนื่องจากธนาคารกรุงเทพเปิดโอกาสให้พนักงานสามารถ rotate ไปหน่วยงานที่ตัวเองสนใจได้ครับ ธนาคารกรุงเทพก็ยังจัดหลักสูตรเพื่อ reskill upskill ให้กับพนักงาน จากทั้งองค์กรภายในแล้วก็องค์กรภายนอกของธนาคาร แล้วก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ผ่านระบบ บี บี แอล Learn ของธนาคารได้ นอกจากนั้นแล้วผมยังได้รับทุนการศึกษาให้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทจากธนาคารครับโดยผมเรียนในหลักสูตร Computer Science and Information Technology ซึ่งผมก็จะได้มีโอกาสในการเพิ่มความรู้ในด้านของ ไอ ที แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาในการทำงานกับธนาคารครับ
โบคิดว่าที่นี่เป็นที่ทำงานที่อบอุ่นมากๆค่ะ ทางองค์กรมีการดูแลพนักงานเสมือนคนในครอบครัว มีบรรยากาศการทำงานที่เป็นกันเองมากๆ ทำให้โบอุ่นใจเมื่อได้ทำงานที่นี่นะคะ การที่เรามีองค์กรที่ดี มี environment ในการทำงานที่ดี จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราทำงานออกมาได้ดีด้วยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบัวหลวงนะครับ
ในการพัฒนา
มาเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะคะ